อ่ะคุณผู้ชมนะครับ หลังจากที่เราพ่นสีทองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาแห้งแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าโอ้ตอนนี้ทองสวยงามแล้วนะครับ ไม่ไม่เหมือนสีเหลืองตอนแรกแล้วนะที่มาเป็นพลาสติกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสีเมทัลลิกเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสีทองตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ ทุกชิ้นเลยชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะครับแหมก้านก็เป็นสีดำเนาะนะครับก้านก็เป็นสีดำตามที่เราดีไซน์ไว้นะครับ จริงๆในหนังเนี่ยไอไอแผ่นข้างหลังตรงนี้นะครับมันเป็นสีดำทั้งแผ่นเลย แต่ว่าผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยชอบอะอยากให้มันสีทองหน่อยนะครับไหนๆก็ทองแล้วเนาะนะครับหัวมังกรก็เป็นสีทองเหมือนกันนะครับอ่าสวงสวิตอะไรก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อันนี้เป็นตัวกดสวิตใช่ไหมนะครับ หลังจากทิ้งไว้ประมาณหกชั่วโมงนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาลองดูกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องแกะเทปบังพ่นออกนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนที่นักทำสีหลายคนเนี่ยไม่ค่อยชอบกันเลยนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่ากลัวฮะไม่แน่ใจว่าติดเทปบังพ่นดีหรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ เมื่อวานเนี่ยทำผ่านกล้องด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันปลิ้นเข้าไปเนี่ยก็อาจจะต้องแก้กันลำบากนิดหนึ่งนะฮะ ก็มาดูกันว่ามันทำยังไงนะครับ อ่ะลองดูกันนะครับ อ่ะอุปกรณ์ที่ใช้ในการลอกมันออกนะครับ ก็ใช้มือดึงก็ได้ฮะ หรือว่าจะใช้แหนบตัวนี้นะครับ เป็นแหนบสำหรับงานโมเดลนะครับ ก็ลองดูนะฮะนะครับ เราจะมาลองลอกดูว่าสติกเกอร์เรายังอยู่หรือเปล่านะครับ อ่ะก็สกิดสกิด เทปบังพ่นออกมานะครับให้มันมีร่องๆนิดหนึ่งอ่ะนะครับ แล้วก็จิ้มแล้วก็ดึงเลยฮะ นะครับ พอดึงออกมาปุ๊บก็เอามือลอกได้เลยครับปั๊บเรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้โหสติกเกอร์ของเรายังอยู่สวยงามนะครับ ไม่กินขอบเข้าไปเท่าไหร่นะฮะอาจจะมีเหลืองๆติดข้างๆบ้างนะครับ อาจจะเป็นการที่แบบติดอ่ะอาจจะไม่ค่อยมองไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามองไกลๆเนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้หรอกครับ สวยอยู่นะครับ นี่สติกเกอร์บังพ่นแล้วก็ทิ้งได้เลยนะครับอ่ะลูกตาเป็นไงลูกตานะครับ ลูกตามังกรนะครับ ลองมาดูกันนะครับ เอ่อ เสียวนะครับ ทุกครั้งที่ทำอะไรพวกนี้ก็จะเสียวทุกทีนะครับ อ่ะเห็นปะนะครับโอเค ตามังกรก็ยังดูดีแหมมีติดขอบสีเหลืองนิดนึงนะครับมันก็อาจจะติดยากไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาสีเก็บเอาได้นะครับ เอาสีดำสีอะไรเงี้ยเก็บให้มันเนียนๆได้นะครับโอเค แต่โดยรวมก็ถือว่ารอดแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> รอดนะครับอ่ะดูดูตาหลังบ้างนะครับ ตรงลูกลูกตาเนี่ยมันเป็นนูนเนาะมันก็จะจะแบบแปะยากกว่าแหมตาหลังเนียนกริบเลยนะครับ <laughs> โอเคเสร็จแล้วนะครับสำหรับการลอกเทปบังพ่นนะฮะของเรานะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้นะครับก็เข้าไปสู่ขั้นตอนการประกอบนะครับกลับคืนให้มันเป็นร่างเดียวกันแล้วกันนะครับอ่าลองไปดูนะฮะว่าการประกอบคืนเนี่ยทำยังไงนะครับไปครับผมอ่ะคุณผู้ชมนะครับเรามาดูกันสำหรับขั้นตอนประกอบเนาะนะครับแผงวงจรเนี่ยมันก็จะมีอยู่หน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เราแกะออกมาเนี่ยนะครับถ้าเราเก็บไว้ในกล่องอย่างดีเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็แค่วางมาลงไปที่เดิมนะครับแล้วก็ประกอบเนี่ยดู จากคลิปเดิมที่เราทำไว้ก็ได้นะครับ ก็ประกอบย้อนกลับไปด้วยกันเอาลำโพงใส่ไปก่อนนะครับอ่ะใส่ไปก่อนที่ทีนี้มาดูนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงแผงตรงเนี้ยมันจะต้องมีสวิตช์สองอันที่เราพ่นสีไว้แล้วเนี่ย อ่าเห็นไหมนะครับอ่ะสองอันนี้นะครับอ่ะแป๊บหนึ่งหล่นแล้วอ่ะสวิตช์สองอันนี้นะครับ เราต้องใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ก็สปริงเนี่ยเราได้ทำการเก็บไปแล้วเทออกมาก่อนนะครับ อ่ะสปริงเนี่ยเราได้ทำการเก็บเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่สปริงเข้าไป นะครับปุ๊บอ่ามันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาใส่เข้าไปในกลไกของเขาเหมือนเดิมนะครับ อ่าปุ๊บอ่าโอเค อย่างนี้นะ นะครับ อีกอันนึงก็ทำเหมือนกันนะครับ อ่านะครับ ใส่สปริงเข้าไปเหมือนเดิมปุ๊บสปริงนี่อย่าหายเลยนะครับ ผมเคยทำไอซีรีส์นี้แหละ แล้วก็ทำสปริงหายไปนะครับ ต้องไปโมของปากกามาใช้ ซึ่งมันก็ไม่ดีเท่าเดิมนะ มันจะดูฝืดๆนิดนึงนะครับอ่ะ นี่เราใส่สปริงเข้าไปแล้วคุณผู้ชมนะครับ เรียบร้อยนะครับ สวิตช์ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปที่เดิมเลยฮะนะครับ ค่อยๆเอาประกอบกลับเข้าไปนะฮะ ก็ใส่ไอตัวสีขาวๆนี้เข้าไปด้วยนะครับ ใส่เข้าไปก่อนเนาะนะครับ ใส่เข้าไปก่อนเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็เข้ามันไปพร้อมกันนะครับ อ่า ตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังได้นะครับ อ่า เข้าไปพร้อมกันแบบนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะขัดกันเนาะนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็กดเข้าไปกึ๊กอ่า นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว อ่ะ จากนั้นนะครับ ก็เอาไอตัวลำโพง จัดขยับไปเข้าที่นะครับ ขยับไปเข้าที่ให้ดีนะครับ แล้วก็ไอตัวสีเหลืองเนี่ยแต่เสียเสียใจนะตรงนี้ไม่ได้พ่นนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรนิดหน่อยนะครับ ดูดิดูสีมันต่างกันเยอะเลยนะเออมีอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ดูร่องนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปให้มันอยู่ที่เดิมนะครับ อ่า เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ ประกอบกับเรียบร้อยละ ทีนี้เราก็ ประกบฝาเดิมเขาลงไปนะครับ ประกบฝาเดิมเขาลงไปเลยนะครับอ่ะ ประกบฝาลงไป อ๋อ ลืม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 ทุกคน ลืมใส่สวิตช์ลืมใส่สวิตช์นะครับ อันนี้ที่กดกาแชทนะครับ อ่า อย่าลืมใส่ลงไปด้วยนะครับอ่ะดูนะครับ มันจะมีร่อง ดำๆอยู่ อ่า รูๆอยู่ข้างในนะครับ แย่ไป นะครับ แย่ไป ใส่ อ่า ใส่เข้าไปนะครับ อ่า เนี่ยมันก็จะกดลงพอดีนะ อย่างนี้นะครับ ดูให้สวิตช์มันกด อ่า เห็นไหมเนี่ย อ่า ใส่สวิตช์มันกดพอดีแบบนี้นะครับ อ่า มันก็จะได้ละนะครับ โอเค ทีนี้ก็ประกบฝาเข้าไปเลยฮะ ประกบฝาเดิมเข้าไปนะครับ ตามร่องเดิมครับ กดกึกเข้าไปเรียบร้อยครับ กระแสของเราใกล้เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ใส่ถ่านเลยครับ เอาไขก่อนก็ได้ อ่ะอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ถ่านทีหลังแล้วกันนะ นะครับ เดี๋ยวเราใส่หัวมังกรเข้าไปก่อน ตรงเนี้ยตอนก่อนใส่หัวมังกรมันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ อย่าลืมไขน็อตด้วยนะครับ อ่ะ ไขน็อตไปนะครับ ใส่ไปนะครับ ปึ๊บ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  อ่ะ พอไขน็อตปุ๊บ เราเอาหัวมังกร อีกอันหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับ ประกบกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ แก๊ป อ่า นะครับ เรียบร้อย แล้วก็ ไขน็อตทั้งหมดให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีครับ ขอไปไขน็อตแป๊บหนึ่ง อ่ะ ขันน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือใส่ฝา เดี๋ยวเปลี่ยนฐานให้เขาใหม่เลยแล้วกันเนาะนะครับ ไหนๆก็ทำใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวแกะฐาน แพ็คใหม่ใส่ลงไปเลยแล้วกันครับ ไปแกะฐานใส่กันนะฮะ อ่ะ ใส่ฐานก้อนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ปิดฝาเลยฮะ นะครับ ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วครับว่า พังหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเราทำตามถูกตามขั้นตอนเนี่ย มันต้องไม่พังนะครับ มันต้องไม่พัง อ่ะ เราลองมากดดูซิว่ามันรอดไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองลอง อ่ะ ลองดูมุมนะครับ เอาจริงผมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับเนี่ยว่ามันพังไหม สาม สอง หนึ่ง แง รอดชีวิตครับคุณผู้ชม ดราก้อนไนท์ฮันเตอร์ของเรา โอเค ยังอยู่ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ดราก้อนไนท์ฮันเตอร์ของเรารอดชีวิตแล้วครับคุณผู้ชม อ่ะ อันนี้ก็เสร็จขั้นตอนการทำสีแล้วเนาะนะครับคุณผู้ชมนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยอยากให้มันดุเพิ่มขึ้นตรงตรงฟันของเขาเนี่ยเนี่ยตรงฟันตรงเนี้ยนะครับ อยากจะให้มันมีอะไรที่แบบเฮ้ยดูเข้มขึ้นตัดเส้น เราก็สามารถตัดเส้นได้ด้วยการใช้เจ้าตัวนี้นะครับ Panel Line Accent Color ของ Tamiya นะครับ เขย่าเขย่าแล้วก็หยอดมันลงไปเลยนะครับ อันเนี้ยโหขวดหนึ่งใช้นานมากผมใช้มาเนี้ยสองปีจะสามปีแล้วยังไม่หมดเลยนะครับ ตรงร่องๆอ่ะ ตรงที่เราคิดว่าเราอยากจะให้เขาแบบว่าเฮ้ยมีเส้นดำๆขึ้นมาเราก็จิ้มได้นะครับ อ่า แบบเนี้ยแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นี่ทาฟันเขาสักนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเดี๋ยวเราจะใช้เอ่อ เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าไอ้สีสูตรเนี้ยมันจะไม่ มันจะไม่ทับกันเนาะ อันนี้มันเป็นสีสีสูตร enamel นะครับ ถ้าเอาทินเนอร์มา ทินเนอร์ enamel เนี่ยนะครับ ที่เป็น เอ็กซ์ ยี่สิบ ของ Tamiya เนี่ยเขาเรียกว่า เอ็กซ์ ยี่สิบ เนาะนะครับ มาเช็ดออกมันก็จะไม่เป็นรอยนะครับ มันก็จะสีเดิมมันก็จะไม่ลอกออกไปด้วย เพราะมันสีคนละสูตรกันเนาะ สีที่เราใช้อันแรกมันเป็นสีสูตรอะคริลิกใช่ไหมครับ เออ มันก็จะไม่ดูดสีกันออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ enamel ตัดเส้นได้แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ทำให้มันดุขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เติมฟันให้เขาสักหน่อยนึงนะครับ ให้มันดูแบบมีอะไรนะครับ แล้วค่อยเช็ดเช็ดออก อ่า ตรงเส้นไหนที่มันมีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรเดียวกับกันดั้มนะครับ กันพลาก็จะใช้ แบบนี้แหละนะครับ ตัดเส้นแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็จะเห็นว่าปากของเขาเนี่ยแบบเฮ้ยมีแบบสีขึ้นมาดุขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ อืม อันนี้แล้วแต่ชอบนะ บางคนอาจจะแบบเฮ้ยรู้สึกว่าแบบไม่อยากตัดเส้น ก็ได้นะครับ หรือใครอยากให้มันดูดุขึ้นเนี่ยก็ลองทำได้นะครับ อืม ประมาณนี้แล้วกันนะนะครับ ด้านหลังก็ทำเหมือนกันนะครับ หยอดเอาเท่าที่ เท่าที่อยากจะให้มันมีลายอ่ะ เออ นะครับ ลองหยอดดู ไอ้พวกขวดนี้มันก็ไม่เปลืองเท่าไหร่หรอกครับ อ่ะ เยอะๆก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเช็ดออกมันดูดติดไม้มา อ่ะ นะครับ โอเค แล้วก็ทิ้งไว้เขาแห้ง สักแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นานไม่นาน โอเค เดี๋ยวเรากลับมาเช็ดด้วย เอ็กซ์ ยี่สิบ กันฮะ เป็นปิดจ็อบขั้นตอนสุดท้ายครับไป อ่ะ หลังจากปล่อยให้เขาแห้งไปแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้เจ้าตัวนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่า เอ่อ ทินเนอร์นะครับ enamel thinner นะครับ เอ็กซ์ ยี่สิบ นะ ถ้าเป็นตัว เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ ของทามิยานะครับ อันนี้ใช้มาประมาณ สอง ปีแล้วดูน้ำดิ เห็นป่ะ ไม่รู้เห็นป่ะ มันเหลือตั้งเยอะนะครับ เหลือเยอะมาก แล้วก็มี cotton bud นะครับ เนี่ยครับ เอา cotton bud จุ่มไปนิดเดียวนะครับ แล้วก็ปัดปาดออกนะครับ อืม อย่าใช้เยอะนะนะครับ เดี๋ยวมันจะดูดสีเราไปหมดนะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับ ซับๆนะครับ ไอ้บริเวณที่มันเกินออกมานะครับ อันไหนที่ไม่เกินก็ไม่ต้องไปยุ่งมันอยู่ในร่องก็โอเคแล้วนะครับ อ่า เนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าเห็นป่ะ ตรงฟันเขาเนี่ยแบบมันเด่นขึ้นมานะครับ ฟันเนี่ยมันเด่นขึ้นมาเลย นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ เนี่ย อ่า ตรงเนี้ยเห็นป่ะ เนี่ยมันมีเกินมานะครับ ไม่รู้เห็นไหมเนี่ย เออ เนี่ยมันจะมีตัวที่มันเกินมาเราก็สามารถเอา เอ็กซ์ ยี่สิบ เช็ดได้โดยที่สีทองก็มันก็จะไม่ติดออกมาด้วย เพราะว่ามันเป็นสีคนละสูตรกันนะครับ อันนี้เป็นแบบว่าเฮ้ยเทคนิคการทำสีแบบหนึ่งนะครับ ที่ชอบใช้กันเนาะในกันดั้ม อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Dragonite Hunter Z นะครับ กาแชทจากซีรีส์ Kamen Rider Ex-Aid นะครับ เป็นของเก่าที่เราได้มานะครับ ในราคา สองร้อยห้าสิบ มั้งนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ ก็เป็น DX ด้วยเนาะ แต่ว่าสีที่ได้มาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ต่อให้เป็นมือหนึ่งมันก็มันก็สีเหลืองแบบนั้นนะนะ แต่ว่าพอเป็นมือสองเนี่ยอาจจะมีรอยเยอะขึ้นมานิดนึงนะครับ เราก็ทำการพ่นสีเขาใหม่นะครับ ให้ออกมาเป็นสีทองเฉดนี้นะครับ จริงๆมันสีทองมันก็มีหลายเฉดเนาะ มันมี Burning Gold มีแบบ Gold Plus Stardust อะไรก็แล้วแต่ลองไปหาดูนะครับ เอาเลือกสีทองที่ที่ชอบแล้วกัน แต่ผมเมื่อกี้เกียจเสียตังค์ซื้อพอดีว่ามันมีเฉดเนี้ยอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ ก็เลยพ่นนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องกับของจริงเนี่ยมันจะเห็นสีทองเหมือนกันไหม แต่ว่าอันนี้มันต่างไปชัดเจนเลยเนาะ จากเห็นอ่ะตรง Dragonite Hunter Z ที่มันเขียนตรงนี้นะ มันจะเป็นสีเหลืองเห็นไหมฮะ นะครับ สีเหลือง แต่ว่าเราพ่นเนี่ยมันเป็นสีทองเรียบร้อยแล้ว แล้วข้างหลังเนี่ย ตอนแรกมามันเป็นสีดำใช่ไหมครับนะแต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนให้มันเป็นสีทองแล้วรู้สึกว่าเป็นทองทั้งอันเนี่ยน่าจะสวยกว่านะครับ อ่า โอเค เป็นยังไงบ้างครับ คุณผู้ชมนะครับสำหรับการกลับมาของ <laughs> พวกเราในคราวนี้นะครับ พวกเราคือมีผมคนเดียวเนี่ยแหละนะครับ กับรายการ Vaxtsu Studio ของเรานะครับ ก็จะทำคอนเทนต์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าคราวหน้าจะมาทำสีอะไรก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันเนาะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใครอยากดูรีวิวกับ Gamer Driver เนี่ย ก็เดี๋ยวขอเป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยน่าจะแบ่งได้สาม part แล้วมั้งนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะถ่ายแบบสั้นๆเนาะ พูดไปพูดมาคิดถึงคุณผู้ชมครับ หายกันไปสิบปีนะครับ เกือบสิบปีอะนะครับ ก็เลยพูดยาวนิดนึงนะครับ ก็ทำออกมานะครับ อยากให้ทำให้ละเอียดเผื่อใครเอาไปทำตามนะครับ ก็หลักการนี้เนี่ยก็ใช้ได้กับแบบ DX ทุกอย่างเลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะชอบเลยนะครับ อยากจะทำอันไหนก็ลองไปทำดูนะครับอ่ะอย่างตัวนี้อ่ะหยิบมาใกล้ๆ อาร์ค วัน ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ไม่ได้ทำสีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ก็แค่ตัดเส้นเขาแล้วก็ทำสีสวิชตอนแรกมันเป็นสีพลาสติกเนาะก็ทำสีสวิชไม่รู้เห็นไหมนะ ให้มันเป็นสีเงินนะครับอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็สามารถหลักการนี้ก็ใช้ได้กับทุกอันเลยนะครับ ก็สามารถ เอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ลองดูถ้ามีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะครับ แล้วก็ฝากช่อง Vaxtsu Studio นะครับ กลับมาคราวนี้นะครับ ก็หวังว่าจะอยู่กันนานๆนะครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ตัวต่อไปแน่ๆเนี่ยน่าจะเป็นแบบรีวิวเจ้านี่แหละนะครับ กับ Gamer Driver แล้วกัน เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเอ้ยถ้าเราไปใส่ Gamer Driver แล้วมันจะสวยไหม ซึ่ง Gamer Driver ของผมเนี่ยก็ทำสีไปแล้วด้วยนะฮะนะครับ <laughs> ทำสีไปแล้วไม่ผมเป็นคนไม่ชอบสีชมพูเขียวของเรื่องนั้นนะครับ รู้สึกว่ามันแบบมันสว่างไปนิดนึงนะครับ เป็นคนชอบอะไร dark dark มืดๆนะครับ ก็เลยทำสีมันไปละ เดี๋ยวลองมาดูกันละกันว่า Gamer Driver ที่เราทำสีไปเป็นยังไง เดี๋ยวรีวิวให้ดูในคลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับ ก็ฝากช่อง Vaxtsu Studio เอาไว้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ยังติดตามกันน้องๆที่ยังมาคอมเมนต์แม้พี่จะหายไปสิบปีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมาก บางคนมาคอมเมนต์บอกว่าสมัยเด็กๆดูพี่เขารีวิวดีจังเลยผม <laughs> อ่านแล้วรู้สึกแบบโหเราหายไปนานขนาดนั้นเลยเหรอ เออจริงๆก็อยู่ในวงการนี้ตลอดนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่ามีงานทำมันก็โตขึ้นเนาะนะครับ แต่ว่าก็อยากจะกลับมาพบเจอกับทุกคนเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดแบ่งออกเป็นสาม part นะครับ ก็ขออภัยด้วยจริงมันยาวจริงนะครับ อาจจะแบ่งออกเป็นสักสอง part สาม part เดี๋ยวลองไปตัดดูก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ขอให้คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์เนาะอย่าด่ากันเลยนะครับนะสังคมมันก็แย่มากอยู่แล้วนะครับ เศรษฐกงเศรษฐกิจก็ไม่ดีนี่ครับเราก็อย่าด่ากันเลยในโลกโซเชียลโลกออนไลน์เนี่ยนะครับอยู่กันแบบพี่น้องดีกว่านะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับผมแว็กนะครับ ขอตัวลาไปกับเจ้า Dragonite Hunter Z อันนี้นะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ドラゴナイトハンター ゼット。